สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันไม่มีวันหยุดง่ายๆนะครับแล้วก็น่าจะมีอีกไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีก่อนที่จะมีประเด็นเรื่องของกุนขแมร์เนี่ยเขาก็มีความขัดแย้งอยู่แล้ว แต่ว่าในวงแคบเพราะว่าโซเชียลเขมรเนี่ยเขาก็มีการเคลมอะไรเรื่อยๆโซเชียลไทยก็ พยายามชี้แจงเช่นกันนะครับว่าเอ้ยมันเป็นของไทยนะคุณจะมาเคลมอะไรอย่างนี้ มันมีมาตั้งแต่แรกๆนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันมาปะทุขึ้นมาแล้วก็ขยายวงกว้างจากกรณีของกุนขแมร์แล้วก็มวยไทยนั่นเองโอ้โหก็ต้องบอกว่าดุเดือดนะครับแล้วไม่หยุดง่ายๆ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของชุดไทยสักนิดนึงซึ่งจริงๆเนี่ยทางโซเชียลไทยเขาก็บอกพยายามอธิบายนะครับว่าชุดของเขมรเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้นะไม่มีสไบชุดประจำชาติของคุณเป็นแบบนี้ แต่ว่าเขาก็ยังใส่นะครับด้วยอิทธิพลของพวกหนังหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือทั้งภาค1ภาค2แหละทำให้คนเขมรเนี่ยแบบคลั่งไคล้ใส่ชุดนะครับใส่ไปใส่มาใส่ไปเที่ยวนครวัดด้วย ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ห้ามนะครับว่ามันไม่ใช่ชุดเขมรเลยอะไร คือเขาก็ห้ามแหละเพราะว่ามันจะไม่ถูกต้องแต่ว่าทางเขมรก็ยังใส่ไปใส่มาก็มีการเคลมว่าเป็นของตัวเองซะอย่างนั้นนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าสุดๆไปเลย นอกจากนี้นะครับนอกจากชุดสไบหรือว่าอะไรแล้วก็ยังมีชุดอื่นๆของไทยด้วยที่เขาพยายามเอาไปเคลมเอาไปแต่งไปแต่งมานะครับแต่งกันมั่วมากๆมั่วจนเรียกว่าเป็นชุดตัดแปะไปแล้วเหมือนอย่างที่ผมเคยพูดนะครับมันเป็นวัฒนธรรมตัดแปะนั่นเอง ก็อยากให้ดูตัวอย่างของชุดนี้ครับโอ้โหผมไม่ทราบว่ามันธีมไหนกันแน่หรือมันยุคไหนเพราะว่ามันมามั่วเลยคือถ้าเกิดจะบอกว่าใช้รูปแบบของยุครัชสมัยนี้หรือของยุคปีนี้ปีนี้มันก็ต้องเป็นแนวเดียวกัน แต่นี่มันเอาคนละปีเอาคนละยุคคนละแนวมารวมกัน มันบอกไม่ถูกเลยว่ามันจะสวยหรือไม่สวยเพราะว่ามันดูไม่เข้ากันนะครับถ้ามันเป็นชุดแนวเดียวกันเลยมันจะเข้ากันแต่อันนี้มันมั่วมากๆก็อย่างที่เห็นนะครับเขาก็เอารูปมาให้ดูว่าคนเขมรเนี่ยเคลมอย่างนี้แหละเอามาตัดแปะรวมยำรวมกันเลย ตามภาพเลยนะครับมีอ่านพระมาลาชดาหูกระต่ายสังวานเข็มขัดเขมรผ้ายกโรงงานไทย รองเท้าเชิงงอนอินเดียเสื้อทรงพระราชทานประยุกต์กระทงไทยโตกล้านนาแล้วก็โต๊ะจากจีนมั่วนะครับมั่วไปหมดเลยคือก็ต้องบอกว่าแต่ละอันเนี่ยมีความสวยงามแต่พอใส่แล้วมันไม่เข้ากันอะไรประมาณนี้เหมือนคนที่แบบว่า ตาสวยจมูกสวยแต่บางทีมารวมกันแล้วอาจจะไม่สวยคือมันคนละแนวทางเขมรเขาคงว่าอันนี้สวยอันนั้นสวยนะเอามารวมกันก็คงจะยิ่งสวยแต่ว่ามันใส่แล้วมันไม่เข้ากันครับมันดูมั่วแล้วก็เขาเรียกว่าขาดอัตลักษณ์เนี่ยครับผม เราก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้ซะด้วยนะครับนอกจากบอกว่าเอ้ยมันคนละสมัยนะมันคนละยุคกันนะแล้วก็มันไม่ใช่ของคุณด้วยแล้วทางเขานี่ก็คงจะเคลมไม่หยุดแหละว่ามันเป็นของเขา นี่แหละครับผมค่อนข้างมั่วเลยทีเดียว คือถ้าสมมุติว่าพูดกันอยู่แค่ในโซเชียลว่าชุดนี้เป็นของเขานะชุดอันนี้เป็นของตัวเองนะอะไรเงี้ยคือจะเคลมก็เคลมนะครับมันยังพอว่าแต่ว่าเอาไปใส่ด้วยใส่แล้วใส่มั่วนะครับแต่มันทำให้ทำลายวัฒนธรรมด้วยคือถ้าเคลมอย่างเดียวแต่ว่าในทางปฏิบัติไม่ได้มีการปฏิบัติแบบนั้นจริงๆก็อีกเรื่องหนึ่งก็ว่าไปอย่างแต่ว่าเขาดันปฏิบัติให้เห็นด้วยว่าเอาชุดมาใส่เลย เนี่ยครับผมเสียหายสุดๆเลยทีเดียวคือขาดก็เรียกว่าขาดภูมิปัญญาหรือขาดความรู้ว่าชุดเนี่ยมันเป็นยังไงพอไม่รู้ว่าชุดนี้มันมาจากคนละยุคคนละสมัยกันก็เอามาใส่กันมั่วตัวมันก็ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเป็นวิธีด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ